ถึงเติมไม่แรงก็มีแรงเดินใน Freelife Origin World เกมสุดฮอตที่วัดกันด้วยฝีมือล้วนๆ จะเติมมากเติมน้อยก็เก่งเทพได้เหมือนกัน เปิดให้เล่นแบบเต็มรูปแบบแล้ววันนี้ แถมแจกไอเทมฟรีๆใต้ซับมูลค่ากว่า หนึ่งพัน บาท สนุกสนุกแบบนี้ต้องเล่นแล้วที่ Freelife Origin World
สปอยแมน
เมื่อความเชื่อของแต่ละประเทศนั้นมีความลี้ลับและความสยองขวัญที่แตกต่างกัน และบางทีสิ่งเหล่านั้นอาจจะอยู่ใกล้ๆกว่าที่คุณคิดเอาไว้ก็ได้ สวัสดีครับ พบกับผมสปอยแมน วันนี้ผมจะมาสปอยกับหนังสยองขวัญสะท้อนความเชื่อจากซีรีส์ Folklore และถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็มาฟังสปอยกันเลยนะครับ เริ่มเรื่องที่เป่ง ชายคนหนึ่งที่ต้องการจะหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวให้อยู่สบาย จึงได้ตัดสินใจออกจากประเทศบ้านเกิดของตัวเองมา เพื่อมาเป็นแรงงานอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ แต่แล้ววันหนึ่ง ในขณะที่ทุกคนกำลังก้มหน้าทำงานกันอย่างหนัก พวกเขาก็กลับขุดดินไปเจอเข้ากับกระสอบใบหนึ่ง ที่มันได้ถูกฝังเอาไว้อยู่ในไซต์ของงานก่อสร้าง คังที่เป็นเจ้าของโครงการ จึงได้สั่งให้เป่งรีบลงไปเอามันขึ้นมา แต่นั่นก็กลับทำให้ทุกคนต้องตกใจเมื่อสิ่งที่อยู่ในกระสอบนั้นคือศพของผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้ตายไปนานแล้ว คังจึงสั่งให้พวกเขารีบเอาศพของเธอไปเผาทิ้ง แต่เปงที่ได้ยินแบบนั้นกลับไม่เห็นด้วยพร้อมกับบอกว่าเราควรรีบโทรแจ้งกับทางตำรวจดีกว่า นั่นทำให้คังที่ได้ยินแบบนั้นหัวเสียเป็นอย่างมาก และบอกกับเปงด้วยความไม่พอใจ ว่าแกรู้ไหม แค่นี้โครงการของฉันก็แทบจะขายออกยากอยู่แล้ว ถ้ามีคนรู้เรื่องนี้ขึ้นมาอีก โครงการที่กำลังทำอยู่จะต้องล้มไม่เป็นท่าแน่ๆพร้อมกับติดสินบนกับเขาเพื่อให้หุบปาก และบอกว่าหลังจากนี้ห้ามให้ใครนำเรื่องที่เจอศพไปบอกให้กับบุคคลภายนอกรู้เด็ดขาด จากนั้นเปงและหัวหน้าคนงานจึงได้นำร่างของเธอไปเผาทิ้งในป่าลึก แต่ในขณะที่หัวหน้าคนงานไม่ทันสนใจ เปงจึงแอบขุดหลุมเอาไว้สองหลุม และแกล้งจุดไฟเผาอีกหลุมหนึ่ง ให้เหมือนกับว่าเขาได้เผาเธอไปแล้ว เพื่อหลอกตัวของหัวหน้าคนงาน เพราะเปงนั้นอดที่จะเห็นใจไม่ได้ที่ผู้หญิงอายุยังน้อยคนหนึ่งต้องมาตายไปอย่างโดดเดี่ยวโดยที่ไม่มีใครรู้แบบนี้ แต่ในระหว่างที่เขากำลังจะอุ้มศพไปฝังไว้อีกหลุมหนึ่ง เปงเขาก็กลับได้เจอกับตะปูตัวใหญ่ที่ในตอนนี้ถูกตอกเอาไว้ที่ท้ายทอยของเธอ เขาจึงกลัวว่าวิญญาณของเธอจะอึดอัด จึงได้พยายามดึงมันออกมา โดยที่ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขากำลังทำมันจะช่วยปลดปล่อยบางอย่างที่น่ากลัวให้เป็นอิสระ หลังจากวันนั้นเป่งก็ได้กลับมาใช้ชีวิตของเขาตามปกติเขาสนิทกับเพื่อนร่วมงานแทบทุกคนเพราะทุกคนในที่นี้ต่างก็มีชะตากรรมชีวิตที่ไม่ต่างกันที่ต้องพลัดพรากจากครอบครัวเพื่อมาทำงานหาเงินส่งให้พวกเขาแต่ใช่ว่าเรื่องทุกอย่างจะดูเหมือนเดิมไปซะหมดเพราะตัวของเปงกลับไม่รู้เลยว่าในตอนนี้ได้มีวิญญาณของหญิงสาวคนนั้นวนเวียนอยู่รอบๆตัวของเขา กลางดึกในคืนนั้นจู่ๆไซฟูที่เป็นคนดูแลสถานที่ก็ได้เข้ามาถามกับเปงถึงเรื่องศพว่าเขาได้เอาไปเผาตามที่นายสั่งแล้วใช่ไหมเพราะเขานั้นอยากให้แน่ใจว่าสิ่งที่เปงทำนั้นมันไม่มีอะไรผิดพลาด จนหลายวันต่อมาในระหว่างที่ทุกคนกำลังพักกินข้าวกลางวันอาลุปที่เป็นเพื่อนสนิทของเปงก็ได้เข้าไปถามกับหัวหน้าคนงานด้วยความไม่พอใจว่าทำไมกับข้าวของเขานั้นมีแต่ผักกับเต้าหู้ไม่เห็นจะมีเนื้อดีๆเหมือนกับที่หัวหน้ากินบ้างเลยนั่นทำให้หัวหน้าคนงานที่ได้ยินโมโหเป็นอย่างมากแถมยังบอกว่าถ้ามึงยังไม่หุบปากมึงจะโดนหักเงินเดือนอีกห้าสิบเหรียญเพื่อเป็นการลงโทษจนทำให้เปงต้องรีบเข้ามาพาเพื่อนของเขาออกไปก่อนที่มันจะทำให้เกิดเรื่องที่บานปลายมากไปกว่านี้ แต่หลังจากที่ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติได้ไม่นานจู่ๆหัวหน้าคนงานเขาก็กลับสำลักและอ้วกออกมาอย่างรุนแรงพร้อมกับตะปูดอกหนึ่งที่หลุดออกมาจากปากจนทำให้ไซฟูที่เข้ามาเห็นแบบนั้นรู้ได้ทันทีว่าตะปูดอกนี้มันมาจากไหนและมันมีเอาไว้ใช้ทำอะไร ตกดึกในคืนนั้นไซฟูจึงได้เข้าไปลากเปงออกมาถามถึงเรื่องศพว่าเขาได้ดึงตะปูแบบนี้ออกมาจากศพหรือเปล่าเพราะในวันแรกที่ได้เจอเขาเห็นแล้วว่าร่างของเธอนั้นมีตะปูแบบนี้ตอกอยู่ด้วยจนทำให้เปงตอบออกไปอย่างกลัวๆว่าเขาได้นำตะปูออกจริงแถมยังไม่ได้เผาศพของเธอตามที่หัวหน้าสั่งอีกด้วยนั่นทำให้ไซฟูที่ได้ยินแบบนั้นหัวเสียเป็นอย่างมากก่อนที่จะด่าเปงออกไปด้วยความโกรธว่าทำไมแกถึงได้ทำอะไรโง่ๆแบบนี้ จากนั้นในวันต่อมาไซฟูจึงได้บังคับเปงให้พาไปยังที่ที่ฝังศพเอาไว้แต่ไม่ว่าทั้งสองจะพยายามขุดหายังไงมันก็กลับไม่เจอแม้แต่เงาไซฟูที่ตั้งใจจะนำเรื่องนี้ไปบอกกับหัวหน้าคนงานเพื่อให้หัวหน้าเล่นงานเปงแต่ดูเหมือนว่ามันจะสายไปแล้วเมื่อเขาได้เจอกับวิญญาณของเธอคนนั้นที่ดักรออยู่เข้ามาทำร้ายเขาซะก่อน ตัดมาที่หัวหน้าคนงานในตอนนี้ที่กำลังยืนคุยกับคังด้วยสีหน้าที่ซีเรียสถึงเรื่องการเร่งการก่อสร้างต่างๆให้มันเสร็จเร็วขึ้นทั้งๆที่รากฐานในตอนนี้ยังคงดูไม่ค่อยแข็งแรงเลยด้วยซ้ำแต่ในเมื่อเจ้าของโครงการอย่างคังยืนยันหัวหน้าคนงานจึงได้ตะโกนบอกกับทุกๆคนในทันทีว่าหลังจากนี้ไปอีกสองอาทิตย์เราจะไม่มีวันหยุดพักส่วนเวลาในการทำงานก็จะต้องทำล่วงเวลามากขึ้นด้วยเหมือนกัน นั่นทำให้อาลุปที่ได้ฟังแบบนั้นไม่อาจยอมรับได้เพราะก็บอกว่าในเมื่องานหนักขึ้นทำไมเงินถึงไม่เพิ่มมากขึ้นตามแถมยังไม่มีวันหยุดให้พวกเขาหยุดพักอีกและแบบนี้ใครมันจะไปทำงานไหว นั่นทำให้คังที่ยืนฟังอยู่เกิดรู้สึกโมโหขึ้นมาในทันทีเขามองว่าคำพูดของอาลุปเป็นคำพูดของคนขี้เกียจและคนขี้เกียจก็ไม่ควรทำงานเขาจึงสั่งให้หัวหน้าคนงานเตรียมยกเลิกสัญญาและให้อาลุปกลับประเทศของเขาไปพร้อมกับบอกกับทุกๆคนที่นั่งฟังอยู่ว่าอย่าทำตัวแบบไอ้สวะที่ไร้ค่าแบบนี้ เป่งที่ได้ยินแบบนั้นจึงสวนออกไปว่าพวกเขาไม่ใช่สวะก่อนที่คังจะเข้ามาทำร้ายเป่งอย่างรุนแรงและขอให้หัวหน้าคนงานยกเลิกสัญญาของเป่งในตอนนั้นไปด้วยอีกคน แต่แล้วในคืนนั้นในระหว่างที่คังกำลังแช่น้ำอยู่ด้วยความสบายใจมันก็กลับมีมือของผู้หญิงคนหนึ่งที่ค่อยๆอบเข้ามาจากทางด้านหลังของเขาอย่างช้าๆพร้อมกับควักเครื่องในของเขาออกมากินในทันทีจนทำให้คังสิ้นใจ นั่นทำให้เช้าวันต่อมาทางบ้านของคังจึงได้โทรมาแจ้งกับทางหัวหน้าคนงานถึงเรื่องที่คังเสียชีวิตพร้อมกับมอบหมายให้เขาดูแลโครงการนี้ต่อและบอกว่าหลังจากนี้พี่สาวของคังจะเข้ามารับช่วงต่อโครงการนี้แทน แต่หลังจากที่วางสายไปได้ไม่นานมันก็กลับมีเสียงเอะอะอะไรบางอย่างอยู่ที่ด้านนอกเมื่อเขาวิ่งออกไปดูถึงได้รู้ว่าไซฟูในตอนนี้ได้เสียชีวิตไปแล้วอีกคนอย่างไม่ทราบสาเหตุ เป็นที่เห็นแบบนั้นจึงรีบบอกกับหัวหน้าว่าเป็นเพราะเขาเองเพราะเขาที่ทำให้ไซฟูต้องตายหลังจากที่ออกไปหาศพของเธอคนนั้นอาลุปที่เห็นว่าเหตุการณ์นี้มันเกินกว่าที่เราจะปิดไว้เขาจึงแนะนำให้หัวหน้าแจ้งกับทางตำรวจดีกว่าแต่หัวหน้าที่ได้ยินแบบนั้นกลับไม่ยอมพร้อมกับบอกว่าถ้าใครแจ้งตำรวจเขาจะบอกกับทางตำรวจทันทีว่านี่เป็นฝีมือของพวกแกทั้งสองคนในคืนนั้นเป็นที่เจอกับเหตุการณ์เลวร้ายหลายๆอย่างมาเขาเริ่มรู้สึกไม่อยากที่จะทนอยู่ที่นี่ต่อไปอีกแล้วแต่แค่เพียงได้ยินเสียงของลูกสาวของเขาให้กำลังใจเพียงแค่นั้นมันก็กลับผลักดันให้ตัวของเขามีแรงที่จะอยากสู้ต่อไป จนหลายวันต่อมาหัวหน้าคนงานจึงได้เชิญหมอผีมาทำพิธีไล่ผี หมอผีที่ทำพิธีอยู่จึงเล่าให้กับหัวหน้าฟังถึงเรื่องศพที่พวกเขาไปขุดเจอมาว่าเธอคนนั้นคือชาวบ้านที่ถูกกลุ่มคนชั่วลักพาตัวไปทรมานโดยมารู้ทีหลังว่าเธอกำลังตั้งท้องพวกมันจึงตอกตะปูลงไปที่ร่างของเธอหลังจากที่เธอตายเพื่อเป็นการสะกดผีร้ายตายทั้งกลมหรืออีกชื่อที่พวกเขาเรียกกันว่าปอนเตียนัก และที่ทุกอย่างมันมาเป็นแบบนี้ก็เพราะพวกแกคนใดคนหนึ่งไปเอาตะปูนั่นออกจึงทำให้วิญญาณร้ายของเธอคนนั้นออกอาละวาดและตามฆ่าคนได้ตามใจชอบนั่นทำให้หัวหน้ารีบขอร้องให้หมอผีทำทุกอย่างเพื่อกำจัดเธอแม้ว่าจะต้องจ่ายแพงแค่ไหนก็ตามเพราะตัวของเขาในตอนนี้จะให้โครงการต้องมาช้าแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว กลางดึกในคืนนั้นในขณะที่เป็นกำลังลุกออกมาเข้าห้องน้ำสายตาของเขาก็กลับหันไปเห็นร่างของใครบางคนนอนอยู่เมื่อเขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ๆถึงได้รู้ว่าร่างร่างนั้นคือศพของหมอผีที่ได้เข้ามาทำพิธีให้กับหัวหน้านั่นทำให้หัวหน้าที่เดินผ่านมาเข้าใจผิดว่าเรื่องทั้งหมดคือเปงเป็นคนทำเขาจึงง้างหมัดเพื่อที่จะเข้าไปทำร้ายเปงแต่แล้ววิญญาณของเธอคนนั้นก็ได้โผล่เข้ามาช่วยเปงเอาไว้ได้ทัน เปงที่ทั้งตกใจและสติหลุดเขาได้หยิบตะปูที่ตกอยู่ขึ้นมาและพยายามที่จะเอามันไปตอกไว้ที่ร่างของเธอที่อยู่ตรงหน้า แต่เมื่อเขาได้เห็นใบหน้าของเธอคนนั้นภาพสะท้อนถึงเรื่องราวอันโหดร้ายที่เธอต้องเจอมันก็กลับทำให้เขานั้นไม่กล้าที่จะเข้าไปทำร้ายเธอให้เจ็บปวดอีกครั้งจนเป็งที่กำลังลังเลถูกหัวหน้าที่สะบัดหลุดถีบให้ล้มลงก่อนที่หัวของเขาจะไปกระแทกขอนไม้และไม่ได้สติหลังจากนั้นอีกเลย จนเช้าวันต่อมาอารุปที่เข้ามาเยี่ยมเป็งที่โรงพยาบาลเขาได้นำอาหารดีๆพร้อมกับรูปของลูกสาวเข้ามาให้เผื่อว่าเป็งที่ตื่นขึ้นมาจะได้รู้สึกมีแรงที่จะฮึดสู้ต่อไปและก่อนที่เรื่องทั้งหมดจะจบลงเธอคนนั้นก็ได้กลับเข้ามาหาเป็งเขาอีกครั้งพร้อมกับยิ้มให้เขาทั้งน้ำตาเล่ากับว่าต้องการจะขอบคุณเป็งที่ช่วยปลดปล่อยเธอให้ออกมาจากพันธนาการที่แสนโหดร้ายแบบนั้น เริ่มเรื่องที่มาโกโตะหนุ่มนักเขียนนิยายแนวฆาตกรรมคนหนึ่งที่มีความทุ่มเทให้กับงานเขียนของเขาเป็นอย่างมากแม้ว่าเขาจะเป็นคนหูหนวกหรือสื่อสารเหมือนกับคนอื่นๆไม่ได้เลยก็ตาม และในวันนี้มาโกโตะได้เดินทางมายังสถานที่แห่งหนึ่งเพื่อหาแรงบันดาลใจไปเขียนนิยายของเขาเกี่ยวกับเรื่องของเสื่อทาทามิซึ่งเป็นเสื่อที่มีอยู่แทบทุกบ้านของญี่ปุ่นและเป็นสิ่งที่มีความทรงจำทั้งดีและร้ายแทรกซึมอยู่ในนั้น มาโกโตะที่ไร้ซึ่งความกลัวได้เดินเข้ามายังตึกร้างที่ไม่มีผู้คนเขาได้เข้ามายังห้องห้องหนึ่งที่เคยเกิดคดีฆาตกรรมพร้อมกับค่อยๆสำรวจภายในนั้นอย่างกับเด็กที่กำลังสนุกกับของเล่นที่ตัวเองชอบ เขาได้เจอกับหุ่นฟางมากมายที่ได้ถูกทำขึ้นมาจากตัวของเสื่อทาทามิ คล้ายกับว่าคนทำกำลังอาฆาตและระบายความแค้นที่มีของเขาทั้งหมดลงไปในหุ่นฟาง ในคืนนั้นมาโกโตะตัดสินใจที่จะใช้ที่นี่เพื่อเขียนนิยายของเขาพร้อมๆกับที่ในระหว่างนั้นเพื่อนของเขาก็ได้ทักเข้ามาเร่งงานที่เขากำลังทำแต่มาโกโตะก็ได้ขอเลื่อนส่งงานออกไปก่อนเพราะตัวของเขานั้นอยากจะใช้เวลาทำงานชิ้นนี้ให้มันดีมากที่สุดนั่นทำให้เพื่อนของเขาสงสัยเป็นอย่างมากว่าทำไมมาโกโตะถึงได้หมกมุ่นอยู่กับเรื่องนี้ถึงขนาดนั้นซึ่งตัวของมาโกโตะเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมตัวของเขากับเสื่อทาทามิเหมือนมันมีอะไรที่เชื่อมโยงกันอยู่มาตลอด กลางดึกในคืนนั้นในระหว่างที่มาโกโตะกำลังนอนหลับอยู่จู่ๆเขาก็ได้ฝันถึงเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังยืนชี้นิ้วไปที่เสื่อที่อยู่ตรงหน้าพร้อมกับบอกกับเขาว่าอยู่ตรงนี้ก่อนที่เขาจะสะดุ้งตื่นขึ้นมาในตอนนั้นทันทีและไม่รู้ว่าเด็กที่อยู่ในฝันเมื่อกี้เขาคือใคร จนเช้าวันต่อมาในขณะที่มาโกโตะกำลังจะขับรถกลับบ้านจู่ๆแม่ของเขาก็ได้ส่งข้อความเข้ามาว่าพ่อของเขาในตอนนี้ได้เสียชีวิตลงแล้วนั่นทำให้มาโกโตะต้องรีบพาตัวเองกลับบ้านเกิดในทันทีเพราะตั้งแต่ที่เขาดูแลตัวเองได้มาโกโตะก็ไม่เคยกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกเลย เมื่อมาถึงที่บ้านมาโกโตะจึงไม่รอช้าที่จะเดินเข้าไปกราบศพพ่อและนั่นก็ได้ทำให้ความทรงจำในวัยเด็กของเขากลับมาว่าอดีตที่ผ่านมานั้นพ่อไม่เคยยิ้มให้เขาเลยสักครั้งแถมในทุกๆวันพ่อก็มักจะนั่งร้องไห้อย่างเจ็บปวดอยู่เพียงลำพังโดยที่ตัวของเขาไม่รู้เลยว่าอะไรที่ทำให้พ่อของเขาต้องเป็นแบบนี้ ในคืนนั้นในขณะที่มาโกโตะกำลังนั่งจมอยู่กับเรื่องราวในอดีตแม่ของเขาก็ได้เข้ามาทักทายด้วยรอยยิ้มพร้อมกับบอกให้มาโกโตะเข้าไปนอนพักเถอะเดี๋ยวตรงนี้แม่จะเป็นคนเฝ้าต่อเองนั่นทำให้มาโกโตะทำตามที่แม่บอกอย่างโดยดีเนื่องจากสภาพร่างกายของเขาในตอนนี้เริ่มรู้สึกเหนื่อยมากแล้ว แต่แล้วในขณะที่มาโกโตะกำลังนอนหลับความฝันที่แสนน่ากลัวและคุ้นเคยมันก็กลับทำให้เขาต้องตื่นขึ้นมากลางดึกเหมือนเดิมอีกครั้งมาโกโตะจึงลุกออกจากที่นอนเพื่อไปเข้าห้องน้ำแต่แล้วในระหว่างที่เขากำลังเดินกลับจู่ๆเขาก็กลับเห็นเงาของใครคนหนึ่งเดินหายเข้าไปทางห้องนอนของพ่อเขาจึงค่อยๆเดินตามเงานั้นไปอย่างช้าๆจนมาถึงหน้าห้องนอนซึ่งเป็นห้องที่เขาไม่เคยได้ย่างกายเข้าไปเพราะทุกครั้งที่พ่อเห็นเขาผ่านมาพ่อก็มักจะออกมาว่าเขาด้วยสีหน้าที่ไม่พอใจ มาโกโตะจึงตัดสินใจงัดกุญแจเข้ามาภายในห้องเพื่อดูว่าทำไมพ่อของเขาต้องมานั่งร้องไห้อยู่ที่เดิมทุกๆวัน และสิ่งที่มาโกโตะได้เห็นก็กลับทำให้เขาต้องตกใจเมื่อในห้องนอนของพ่อตอนนี้ได้มีประตูลับบานหนึ่งถูกซ่อนไว้แต่แล้วในตอนนั้นเขาก็กลับหันไปสะดุดตากับรูปรูปหนึ่งที่ตกอยู่เมื่อมาโกโตะค่อยๆหยิบรูปนั้นขึ้นมาดูเขาก็กลับถูกใครบางคนเข้ามาทำร้ายจากทางด้านหลังจนทำให้เขาสลบไป ตัดมาที่มาโกโตะในตอนนี้ที่ได้ตื่นขึ้นมาอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆห้องหนึ่ง เขาถูกมัดมือเอาไว้ด้านหลังพร้อมกับมีเสื่อทาทามิเก่าๆผืนหนึ่งที่ได้ถูกถอดออกมาและวางเอาไว้อยู่ตรงกลางห้อง ร่องรอยมากมายที่อยู่บนเสื่อผืนนั้นมันก็ได้ทำให้เขามองเห็นภาพของคนสามคนที่กำลังนอนอยู่และภาพของเด็กผู้ชายที่กำลังทรมานมันก็ได้ทำให้มาโกโตะที่เห็นแบบนั้นเริ่มมีอาการปวดหัวขึ้นมาอย่างรุนแรงแต่แล้วในตอนนั้นแม่ของมาโกโตะก็ได้เดินเข้ามาหาเขาอย่างช้าๆพร้อมกับแสร้งทำเหมือนว่าเป็นห่วงมาโกโตะแถมยังคอยเลียเลือดจากบาดแผลที่เธอเป็นคนทำให้อย่างมีความสุข จากนั้นเธอจึงบอกกับมาโกโตะว่าเธอรู้ดีว่ายังไงวันนี้สักวันมันจะต้องมาถึงพร้อมกับเล่าเรื่องทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นให้กับมาโกโตะฟังว่าในวันนั้นบนเสื่อทาทามิผืนนี้วันที่เธอได้ยุยงให้สามีของเธอจัดการกับพี่ชายของตัวเองเพื่อชิงมรดกมา ย้อนกลับไปในวันนั้นวันที่สามีของเธอหรือที่มาโกโตะเรียกว่าพ่อได้อ้อนวอนขอให้พี่ชายของเขาเซ็นมอบมรดกทั้งหมดให้แต่พี่ชายของเขาที่เห็นแบบนั้นกลับไม่ยอมแถมยังด่าที่เขาทำตัวแบบนี้ว่าแกมันได้เมียไม่ดีไร้ค่าที่ไม่สามารถมีลูกมาสืบทอดมรดกได้ นั่นจึงทำให้สามีของเธอโกรธที่พี่ชายดูถูกพุ่งเข้าไปทำร้ายพี่ชายของตัวเองทันทีในตอนนั้นแต่เพราะตัวของเขาที่เล็กกว่าจึงทำให้เสียเปรียบและโดนพี่ชายที่หันกลับมาเอาคืนทำร้ายจนเกือบตายจนทำให้เธอที่แอบดูอยู่ในตอนนั้นนำท่อนเหล็กเข้ามาช่วยสามีจนทำให้พี่ชายของเขาแน่นิ่งไปแต่ในขณะที่ทั้งสองกำลังจะส่งภรรยาของพี่ชายตามไปมันก็กลับเป็นจังหวะที่ลูกทั้งสองของพี่ชายได้เดินเข้ามาเห็นทั้งสองในตอนนั้นเข้าพอดีจนทำให้คนโตรีบวิ่งเข้าไปช่วยแม่ของเขาด้วยความโกรธแต่สุดท้ายพวกเขาทั้งหมดก็ไม่มีใครที่ได้รอดกลับออกมาและทำให้คนน้องที่เห็นทุกอย่างแบบนั้นได้แต่ตะโกนร้องออกมาว่าคุณแม่เสียงร้องไห้ของคนน้องที่ดังออกมามันก็ได้ทำให้เธอที่หันกลับมาเห็นแบบนั้นรู้สึกตกหลุมรักเด็กคนนี้ขึ้นมาในทันที และนั่นก็คือสาเหตุที่ทำให้พ่อของลูกเขาไม่เคยยิ้มอีกเลยแต่แม่ไม่เป็นไรเพราะแม่มีมาโกโตะที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตแม่แล้วและตรงนี้ก็ทำให้เราได้รู้ว่าคนน้องที่เป็นลูกของพี่ชายสามีเธอมันก็คือตัวของมาโกโตะที่เธอได้เลี้ยงดูมาตั้งแต่วันนั้นนั่นเอง เพราะเรื่องราวที่ทำร้ายจิตใจอย่างหนักจึงทำให้เด็กอย่างมาโกโตะจำอะไรในวันนั้นไม่ได้แถมอาการช็อกในวันนั้นมันก็ได้ทำให้เขาพูดไม่ได้จนมาถึงวันนี้มาโกโตะในตอนนี้ที่ได้รู้ความจริงเริ่มรู้สึกหวาดกลัวหญิงแก่ที่อยู่ตรงหน้าเป็นอย่างมากแม้ว่าเธอจะบอกว่าเธอมีความสุขจริงๆที่ได้เลี้ยงเขามาแต่วันนี้เธอก็ไม่อาจจะปล่อยให้เขามีชีวิตได้อีกต่อไปพร้อมกับบอกกับมาโกโตะว่าไม่ต้องห่วงเพราะหลังจากที่มาโกโตะไปแล้วเธอก็จะตามเข้าไปติดๆด้วยเหมือนกันแต่แล้วในขณะที่หญิงแก่กำลังจะเข้ามาทำร้ายมาโกโตะเสื่อทาทามิมันก็กลับฉีกออกมาเป็นวงกว้างพร้อมกับดูดตัวของแกเข้าไปในนั้นทั้งตัวทันทีจนร่างของแกละเอียดและสูญหายไปในนั้นตลอดกาลต่อหน้าต่อตาของมาโกโตะ เพราะความเลวที่พวกเธอเคยทำไว้จึงทำให้วิญญาณที่อาฆาตแค้นได้ซึมซับอยู่ในเสื่อทาทามิผืนนี้เพื่อรอวันที่พวกเขาจะได้ช่วยเหลือคนที่เขารักที่เหลืออยู่เพียงคนเดียวให้อยู่รอดต่อไป เริ่มเรื่องที่ดงจูหนุ่มน้อยที่ไร้ซึ่งสังคมและเพื่อนฝูงที่ได้อาศัยอยู่กับแม่ของเขาด้วยกันเพียงแค่สองคนเนื่องจากพ่อกับแม่ของเขานั้นได้มีปัญหาและเกิดหย่าร้างกันไปนานแล้วถึงแม้ว่าแม่จะพยายามเอาใจใส่เขามากแค่ไหนแต่เธอกลับไม่รู้เลยว่าภายในใจของดงจูนั้นเขากำลังคิดหรือวางแผนอะไรอยู่ ดงจูนั้นได้ตกหลุมรักเพื่อนร่วมชั้นคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาอย่างซออูสาวน้อยผมยาวหน้าตาน่ารักแถมยังมีรอยยิ้มที่สดใสแต่ใช่ว่าจะมีเพียงดงจูเท่านั้นที่สนใจเพราะแทซอกที่เป็นเพื่อนร่วมชั้นอีกคนก็ดูจะมีท่าทีที่ชอบเธอเหมือนกันและนั่นมันก็ได้ทำให้ดงจูที่เห็นแบบนั้นรู้สึกไม่พอใจเขาระบายความโกรธของเขาลงไปบนรูปของเพื่อนคนนั้นที่คอยจับจ้องผู้หญิงที่เขาชอบเขาอยากจะทำให้มันหายไปให้มันหายไปจากโลกนี้ตอนนี้ได้ยิ่งดี เมื่อกลับมาถึงบ้านดงจูก็มักจะใช้ชีวิตอยู่กับตุ๊กตาตัวโปรดของเขาที่เปรียบเสมือนตัวแทนของซออูที่เขาแอบชอบและมีความสุขทุกๆครั้งที่ได้กลับมาพูดคุยกับมัน จนในวันหนึ่งในขณะที่ซออูเธอกำลังนอนอยู่คนเดียวภายในห้องดงจูก็ได้เดินเข้ามาหาเธออย่างช้าๆแต่ในขณะที่เขากำลังมองเธออย่างไม่ละสายตาเสียงโทรศัพท์ของเขามันก็กลับดังขึ้นจนทำให้ซออูตกใจตื่น เธอที่เห็นแบบนั้นจึงถามกับดงจูออกไปว่ายังไม่กลับบ้านอีกเหรอส่วนดงจูที่ได้แต่มองหน้าเธอและไม่ยอมตอบคำถามกลับมาเขาได้ยื่นกิฟต์อันหนึ่งให้กับเธอเพื่อเป็นของขวัญต้อนรับจากเขานั่นทำให้ซออูรู้สึกผิดนิดหน่อยที่ไม่มีของขวัญให้ดงจูบ้างแต่ไม่ทันที่ดงจูจะได้พูดอะไรออกไปซออูก็กลับถามเขาขึ้นมาว่าติดแล้วดูเป็นอย่างไรนั่นทำให้ดงจูได้แต่มองเธออย่างเคลิบเคลิ้มพร้อมกับตอบซออูออกไปว่าเธอสวยมากก่อนที่จะชวนเธอไปกินข้าวด้วยกันในเย็นวันนี้แต่ไม่ทันที่ซออูจะได้ตอบอะไรกลับมาเพื่อนของเธอก็กลับเข้ามาชวนเธอกลับบ้านไปในตอนนั้นซะก่อน จากนั้นแทซอกที่รอกลับบ้านพร้อมกับซออูก็ได้เข้ามาถามถึงกิฟที่ติดอยู่ว่าใครเป็นคนให้เธอมาซออูจึงบอกว่าดงจูเป็นคนให้มาจนทำให้แทซอกที่ได้ยินแบบนั้นรีบหยิบมันจากผมของเธอขว้างทิ้งไปในตอนนั้นทันทีนั่นทำให้ซออูที่เจอแบบนั้นตกใจเป็นอย่างมากพร้อมกับถามแทซอกเขากลับไปว่าเป็นบ้าอะไรของนายเนี่ยแทซอกจึงบอกกับเธอด้วยความหัวเสียว่าเธอคงยังไม่รู้จักธาตุแท้ของมันเพราะก่อนหน้านั้นมันก็เคยแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่งที่เหมือนกันกับเธอ จากนั้นในระหว่างที่กำลังกลับบ้านแทซอกยังได้เล่าให้กับซออูฟังต่อว่าผู้หญิงคนนั้นที่ดงจูแอบชอบเธอกลับไม่ได้ชอบดงจูมันเลยสักนิด แต่เมื่อผู้หญิงคนนั้นขอให้มันเลิกยุ่งกับเธอดงจูมันก็กลับข่มขู่ว่าจะตามไปฆ่าครอบครัวของเธอให้ตายทั้งหมดจนสุดท้ายผู้หญิงคนนั้นก็ได้เสียชีวิตไปจริงๆนั่นทำให้ซออูที่ได้ฟังแบบนั้นแทบไม่อยากเชื่อแต่แทซอกเขาก็ยังยืนยันกับซออูว่ามันคือความจริงเพราะร่างที่ไร้ลมหายใจของเธอคนนั้นได้ถูกพบอยู่ในอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ซึ่งเป็นที่ที่ดงจูมันได้สังหารเธอ จากนั้นเมื่อซออูกลับมาถึงบ้านเธอก็ต้องตกใจเป็นอย่างมากเมื่อดงจูในตอนนี้ได้เข้ามาตีสนิทและใช้ชีวิตอยู่กับพ่อแม่ของเธอ เธอที่ทำตัวไม่ถูกและไม่พอใจที่ดงจูเข้ามาล้ำความเป็นส่วนตัวของเธอเธอจึงพยายามบอกให้เขากลับไปแต่ดงจูก็ยังยืนยันที่จะไม่กลับเธอจึงตะคอกดงจูด้วยความไม่พอใจก่อนที่แม่ของเธอจะเข้ามาและต่อว่าซออูที่ทำกับเพื่อนแบบนั้น จนวันต่อมาในขณะที่ทุกคนกำลังเตรียมตัวจะเรียนคาบถัดไปดงจูก็กลับหันไปมองหน้าซออูด้วยความไม่พอใจที่เห็นว่าตัวของเธอนั้นไม่ได้ติดกิฟที่เขามอบให้เธอในเมื่อวานแถมยังคุยยิ้มสนิทสนมกับแทซอกกันอย่างสนุกสนานเขาจึงเดินเข้าไปคว้ากิฟของซออูโยนมันทิ้งลงพื้นพร้อมกับทำร้ายแทซอกที่เข้ามาห้ามจนบาดเจ็บก่อนที่จะรีบวิ่งหนีออกไป นั่นทำให้ในเย็นวันนั้นดงจูถูกแม่ของเขาเข้ามาต่อว่าถึงเรื่องที่ทำกับเพื่อนแถมยังโดดเรียนและไม่เข้าเรียนในคาบต่อไปหลังจากนั้นอีกต่างหากแต่แล้วดงจูในตอนนั้นก็ได้ลุกออกจากตรงนั้นไปด้วยความไม่พอใจก่อนที่จะหันมาบอกกับแม่ของเขาด้วยรอยยิ้มว่าเดี๋ยวผมกลับมาผมรักแม่นะ นั่นทำให้ผู้เป็นแม่ที่ได้ยินแบบนั้นถึงกับนิ่งเพราะรอยยิ้มที่หายไปอย่างยาวนานไหนจะคำบอกรักของลูกที่บอกเธอมันกลับทำให้เธอในตอนนี้เกิดความรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเป็นอย่างมาก ตัดมาที่ซออูในตอนนี้ที่ได้กลับมาเจอกับดงจูที่บ้านของเธออีกแล้วนั่นทำให้ซออูตัดสินใจเข้าไปไล่ดงจูให้ออกไปแถมยังด่าทอใส่เขาต่างๆนานาว่านายมันช่างน่ารังเกียจฉันขอตายไปซะดีกว่าถ้าต้องมาแต่งงานกับผู้ชายอย่างนายก่อนที่จะปิดประตูใส่ดงจูและรีบเดินกลับเข้าไปในบ้านตอนนั้นทันที ตัดมาที่แม่ของดงจูในคืนนั้นที่เริ่มรู้สึกกังวลใจเป็นอย่างมากเพราะดึกป่านนี้แล้วลูกของเธอยังไม่กลับมาที่บ้านเลยเธอพยายามโทรหาดงจูอยู่ทั้งคืนแต่ดงจูก็กลับไม่รับสายโดยที่เธอไม่รู้เลยว่าโทรศัพท์ของดงจูนั้นถูกวางอยู่ในห้องนอนของซออูมีเพียงซออูที่รู้แต่เธอกลับเลือกที่จะเงียบและไม่ยอมบอกใคร จนเข้าวันที่สองวันที่เธอพยายามโทรแจ้งว่าลูกชายของเธอหายไปแต่ทางตำรวจกลับยังไม่ได้ออกตามหาอย่างจริงจังพร้อมกับบอกว่าลูกของเธอนั้นอาจจะกำลังเที่ยวเล่นอยู่แถวๆนี้ก็ได้ แต่แล้วในคืนนั้นมันก็กลับมีตำรวจเดินทางมาขอพบเธอถึงที่บ้านพร้อมกับบอกข่าวร้ายกับแม่ของดงจูว่าดงจูในตอนนี้ได้ถูกพบว่าจมน้ำเสียชีวิตอยู่ในอ่างเก็บน้ำแล้วนั่นทำให้แม่ของดงจูเสียใจเป็นอย่างมากเพราะไม่คิดว่ารอยยิ้มครั้งนั้นจะเป็นการบอกรักของลูกครั้งสุดท้าย จากนั้นในเช้าวันต่อมาแม่ของดงจูก็ได้นำดอกไม้ไปวางเอาไว้ตรงที่เขานั่งเพื่อไว้อาลัยต่างจากเพื่อนร่วมห้องของดงจูที่กลับไม่มีใครรู้สึกหรือเสียใจกับการจากไปของเขาเลยสักคน หลังจากวันนั้นแม่ของดงจูก็ได้เอาแต่นั่งเสียใจกับการจากไปของลูกทุกๆวันแถมเธอยังรู้สึกว่าตัวของดงจูนั้นยังไม่ไปไหนและต้องการจะสื่ออะไรบางอย่างเพื่อบอกให้รู้ว่าตัวของเขานั้นยังอยู่ข้างๆเธอจึงตัดสินใจไปหาร่างทรงที่เธอรู้จักเพื่อที่จะให้ดูว่าลูกชายของเธอในตอนนี้เป็นอย่างไรแต่แล้วร่างทรงที่ทำพิธีก็ได้บอกกับเธอออกมาทั้งน้ำตาว่าลูกชายของคุณนั้นตายก่อนวัยแต่งงานเขาช่างน่าสงสารที่ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวในโลกนั้นเพียงลำพังพร้อมกับบอกวิธีแก้ให้แม่ของดงจูทำว่าเธอจะต้องหาศพสาวพรหมจรรย์มาแต่งงานกับลูกของเธอโดยศพของหญิงสาวจะต้องห้ามเผาและต้องมีร่างกายที่ครบถ้วนหรือที่พวกเขาเรียกพิธีนี้ว่าพิธี จากนั้นแม่ของดงจูที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อลูกก็ได้แอบไปขุดหาศพของผู้หญิงตามที่ร่างทรงคนนั้นบอกเพื่อมาทำพิธีแต่งงานให้กับลูกชายของเธอแม้ว่าตัวของเธอในตอนนั้นจะรู้สึกหวาดกลัวมากแค่ไหนอยู่ก็ตาม แต่แล้วเมื่อพิธีจบลงร่างทรงก็กลับมีท่าทางที่ดูเปลี่ยนไปพร้อมกับตะโกนใส่เธอด้วยท่าทางที่ดูคุ้นเคยว่าแม่ผมไม่ชอบผู้หญิงคนที่ผมแต่งงานด้วยเลยและนั่นก็ได้ทำให้แม่ของดงจูได้รู้ว่าสิ่งที่เธอได้ทำให้ลูกไปนั้นมันสูญเปล่า จากนั้นในหลายวันต่อมาในขณะที่แม่ของดงจูกำลังมืดแปดด้านเธอก็ได้เจอกับรูปของซออูที่ได้ถูกวางเอาไว้อยู่ในห้องนอนของดงจูนั่นทำให้เธอรู้ได้ในทันทีว่าลูกของเธอที่ผ่านมาแอบหลงรักผู้หญิงคนไหนมาตลอด เธอจึงทำทีนำรูปใบนั้นเข้าไปคืนให้กับซออูพร้อมกับเอ่ยขอโทษกับสิ่งที่ดงจูได้ทำกับซออูเอาไว้ที่ผ่านมา ซออูจึงยอมที่จะนำโทรศัพท์ของดงจูมาคืนเธอและเอ่ยขอโทษเหมือนกันที่ได้ปกปิดเรื่องนี้เอาไว้และไม่ยอมบอกใครนั่นทำให้ความลังเลใจในตอนแรกของแม่ดงจูเริ่มชัดขึ้นและเชื่อเหลือเกินว่าผู้หญิงคนนี้จะต้องเป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกของเธอนั้นต้องตาย จากนั้นเธอจึงเอ่ยชวนซออูมาที่บ้านของเธอพร้อมกับบอกว่ามีอะไรบางอย่างที่จะให้ซออูเท่านั้นเป็นคนช่วยแต่ในขณะที่ซออูค่อยๆเดินตามเธอลงไปยังชั้นใต้ดินซออูก็ต้องตกใจกับภาพที่เห็นเป็นอย่างมากเมื่อภาพที่อยู่ตรงหน้าคือหุ่นตัวหนึ่งในชุดเจ้าสาวที่หน้าตาเหมือนกับเธอแต่ยังไม่ทันที่ซออูจะได้พูดอะไรเธอก็กลับถูกแม่ของดงจูเข้ามาทำร้ายซะก่อนพร้อมกับนำร่างของเธอยัดลงกล่องที่ปิดตายเพื่อให้วิญญาณของดงจูได้แต่งงานกับเจ้าสาวที่เขาต้องการสักที และหลังจากวันนั้นใช่ว่าชีวิตของแม่ดงจูจะกลับมาเป็นปกติสุขเพราะไม่ว่าเธอจะทำอะไรที่ไหนเธอก็มักจะเห็นซออูเข้ามาหลอกหลอนเธออยู่ตลอดเวลาเธอจึงรีบไปขอให้ร่างทรงเข้ามาทำพิธีเพื่อช่วยเธอแต่ร่างทรงกลับคิดไม่ถึงว่าเจ้าสาวที่เธอหาให้ลูกชายนั้นจะไม่ใช่ศพที่ตายไปแล้วเธอขอร้องให้เขาช่วยทำอะไรก็ได้เพื่อให้ซออูที่หลอกหลอนเธอหายไปแต่ร่างทรงกลับคิดว่าเธอคงบ้าไปแล้วเขาจึงเลือกที่จะทิ้งเธอไว้เพื่อให้เผชิญกับสิ่งที่เธอทำลงไปทั้งหมดด้วยตัวของเธอเอง สุดท้ายแม่ของดงจูก็ไม่อาจทนกับสิ่งที่เธอต้องเจอต่อไปได้เธอจึงตัดสินใจที่จะทำให้ตัวเองตาบอดเพื่อที่ตัวของเธอนั้นจะได้ไม่เห็นซออูที่วนเวียนอยู่ไกลๆเข้ามาหลอกหลอนเธออีก แม้ว่าดวงตาจะไม่สามารถมองเห็นได้อีกแล้วแต่เธอก็กลับรับรู้ได้ว่าดงจูคอยอยู่ข้างๆเธอเสมอ แม้ว่าคนอื่นๆจะไม่เคยเห็นเลยก็ตาม ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังจากซีรีส์ Folklore ทั้งสามเรื่องส่วนใครที่ต้องการจะดูกันแบบเต็มๆก็สามารถเข้าไปรับชมที่ เอช บี โอ Go ได้เลยรับรองว่าสยองกว่าที่แอดสปอยให้ฟังอย่างแน่นอน ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ